วันนี้เราก็ขับรถชมเมืองก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าหิมะตกเป็นวันแรก
เปิดไฟ เฮ้ยเป็นไฟทาพิษ
ระวังเล่นก่อนก็ได้ค่ะ
เฮ้ย
อุ๊ย
หิมะหยุดตก
หิมะหายไปอีกแล้วค่ะเธอ หรือว่ามันจะตกไม่นานคะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่แน่เลยอ่ะ เออ แล้วเป็นไงคะเนี่ยเมื่อกี้หิมะหายไปอีกแล้วเหรอน้อยซี
ใช่
หิมะหายไปอีกแล้วเหรอคะ
ใช่
แล้วพวกเราเพิ่งจะวาง snowman นะคะน้อยซี
ใช่
เอฟซี
เอฟ ซีทีวี
ทีวี
หิมะตกเหรอคะน้อยซี
ใช่
สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เราอยู่ใน map อะไรคะ
Brookhaven ใช่ไหม ใช่ค่ะทุกคนแต่ตอนนี้
กี้หิมะตกเหรอคะน้องซี
เออใช่แต่ยังไม่อยู่ไหนเนี่ย
หิมะหยุดหรือยังคะ
เอ้ยยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดเลยเหรอคะ เดี๋ยวแม่โบเข้าไปนะคะ
นี่ ถ้าเป็นอุ้มถ้าเป็นหน้า
เฮเว่นเมืองมีหิมะตกหนักเลยนะคะตอนนี้
เออหิมะจะหายตกกันไหมเนี่ย
เรารีบขับรถไปเลยค่ะก่อน เอ๊ะ มันจะมีคนอยู่แถวนั้นเธอลองไปดูซิเขาทำอะไรกันนะคะ
เขาเล่นกันน่ะ
เพื่อนๆเขาเล่นหิมะเหรอ
ดูดิ มีคนใส่หมวกกระตอเบอรี่เขาแต่งตัวตอเบอรี่ด้วยเขาใช้ลูก
หิมะน่าจะตกหนักแล้วเดี๋ยวก็จะคลุม พื้นที่ทั้งหมดกลายเป็นหิมะแน่เลยค่ะ
โอ้ยก่อนดูดิมีคนใช้รถเหมือนเราเลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆเธอก็ไปดูรถเพื่อนๆสิคะว่าเหมือนเราไหม
คนนี้เหมือนรถเราเลย
ใช่ค่ะ
เป็นคนเจอ
เราไปขับแถวๆนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อนๆจะได้มีไอเดียว่าจะต้องใช้รถ แบบนี้ค่ะ
โอ้ยชนเพื่อนที่
เพราะบางทีเพื่อนๆเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าต้องใช้รถ สำหรับหิมะไง ถ้าเพื่อนๆเห็นเราใช้เขาก็จะใช้ได้ค่ะ อุ้ยคนนี้เขาใช้รถเข็นใช่ไหม ระวังด้วยค่ะนะซี เพื่อนก็ใช้รถเข็นมานั่งกับเธอแล้วค่ะ เขาอาจจะอยากจะเล่นด้วยไง แม่โบมาถึงแล้วนะคะน้อยซี แต่ว่าเรายังหาเธอไม่เจอเลยค่ะ
ดีแล้วลงรถด้วย
แม่โบยืนอยู่ที่ม้านี้นะคะ
เธอมีคนน่ารักก็เห็นฉัน
ใช่ค่ะ เธอเอารถมารับเราหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวชนโดนเพื่อนอีกเธอเดินมาสิเดี๋ยวชนเพื่อนสตรอเบอรี่คนนี้อีก
แม่โบนั่งรถไปกับน้องซีแล้วค่ะ
แต
เราขับอยู่แถ่วนี้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าแถวนี้มันมีเพื่อนอยู่เยอะเลยอะค่ะเธอ ยังไม่ต้องไปไกลก่อนก็ได้นะ เราขับเล่นแต่แถวนี้ก็ได้แต่ว่าอย่าชนเพื่อนนะคะ
คนใช้รถนี้กันด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกคนต้องใช้ เราใช้ก่อนแล้วเพื่อนจะได้รู้ว่าทุกคน
ได้
เธออย่าขับไปชนเพื่อนนะคะเดี๋ยวม้าก็ตายหรอก
<laughs> <laughs> ม้าไม่ตาย
พวกเราวิ่งเล่นหิมะกันตรงนี้ก่อนนะคะ
ม้า ม้ามันเป็นรถ
เอ๊ะอย่างนี้แบบนี้ก็ต้องมีหิมะตลอดเลยหรือเปล่าคะ จะไม่หายไปแล้วแน่เลยนะ
แต่ก็มันมีวันคริสต์มาสไง
หรือว่าวันก่อนเราไปตอนช่วงสองทุ่มครึ่งไงคะ แล้วหิมะหายไปไง
เออ เราเปิดไฟได้นะแต่เราไม่เห็นไงเพราะมัน
ถ้ามันไม่มืดก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
เรายังไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ค่ะ วันนี้เราก็ขับรถชมเมืองก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าหิมะตกเป็นวันแรก
เปิดไฟ เฮ้ยเป็นไฟทาพิษ
เราขับรถรอบเมืองก็จะแม่โบก็จะออกไปแล้วค่ะ
เข้าไป จึง
ขับรถรอบเมืองเราก็จะกลับบ้านกันเลยนะคะ
อิ๋ว พี่ข้าวสุกโกที่หิมะไม่ตกอีกอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไปที่ฟาร์มน่ะฟาร์มยังมีหิมะเลยอ่ะเสาอย่างยังสีขาวเลย
ใช่ค่ะ
พื้น
ตอนนี้ฟาร์มกลายเป็น
อันนู้
หิมะหมดเลยนะคะ
<laughs> อ่ะเราไม่เห็นถนนน่ะมันมือมันหิมะมันตกไปหมดเลย แล้วก
โอ้
็
วางของขวัญให้น่ารักเลย
นี่แล้วก็เปลี่ยนเป็น snowman
อุ้ย เปลี่ยนเป็น snowman น่ารักมากเลยค่ะเธอ
ถ่ายรูปฉันหน่อยแชะเออ ถ่ายรูปไป
อย่างนี้เราน่าจะตกแต่งหน้าบ้านของพวกเรานะคะ
เออ Jingle bell jingle bell วินนั่นออจะไม่ วันที่เศร้าวิในวันนี้โซเอวันที่เดินเซ Jingle bell jingle bell วินนั่นออจะไม่ วันนี้โซเอวันนี้
เอออย่าไปชนม้านะคะ
วันนี้ มันชนเลย มันขับ ต้องชนบ้าง Happy now we side and happy now we
แล้วเราจะหันหน้าเอามาทางนี้ไม่ได้หรอคะ
อติวางโนแมน
เออวาง snowman วางได้กี่ตัวคะ ลองดูนะคะ
วางได้สี่อันหรือเปล่านะ
ต้องวางใกล้ๆกันค่ะ ถึงจะน่ารัก
ดูดิตรงนี้มี
วางเล่นก่อนก็ได้ค่ะ
เฮ้ย
อุ๊ย
หิมะหยุดตก
หิมะหายไปอีกแล้วค่ะเธอ หรือว่ามันจะตกไม่นานคะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่แน่เลยอ่ะ เออแล้วเป็นไงคะเนี่ยเมื่อกี้หิมะหายไปอีกแล้วเหรอน้อยซี
ใช่
หิมะหายไปอีกแล้วเหรอคะ
ใช
แล้วพวกเราเพิ่งจะวาง
่
snowman นะคะน้อยซี
ใช่
ทำไงดีคะ
เดี๋ยวหิมะก็มาอีกละมั้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อหิมะจะมาอีกนะคะ
เออจะใช่ละมั้ง
อย่างนี้เราค่อยอัปเดตให้เพื่อนๆทราบดีไหมคะ
เออ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เป็นไงคะ
อย่าลืม
กดไลค์
ไลค์ subscribe ให้เราด้วยนะคะ
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย